สวัสดีทุกคนครับบาร์นะครับอยู่ในรายการชอบรีวิวนะครับวันนี้เราจะไปวังกุ้งกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอขึ้นเรือแป๊บหนึ่งนะครับเพิ่งมาเปิดตัวแบบรีบร้อนเดี๋ยวผมรีบไปก่อน <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายครับตอนนั่งเรือผมถ่ายไปด้วยนะครับโอเคครับเจอกันครับ นานๆจะได้นั่งเรือที นี่นะมีการจับปลาขึ้นมาแล้วนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่งมาถึงวังในสักพักแย่ลืมถ่ายง่วงนอนมาก
ต้องตะกร้าเหลืองเนี่ยที่มีนั่น
มันจะใกล้เขียวมา
ตะกร้าเหลือง ซาชิมิไง กาแฟเหรอ โอ้ยต้องปลาเน่า ต้องต้องปล่อยให้มันอืดก่อน ต้องเน่าฮะเน่าเลย แล้วก็ตากแดดอย่างเงี้ยครับ โอ้ยตากแดดตั้งสี่ห้าวัน แล้วถามผู้ช่วยนะนั่นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะถามผู้ช่วยเขามีอยู่ว่า เหมือนเหมือนจะมีปลากระพงติดชนวนผ่านฝา อยากลองกินสักครั้งในชีวิต จับดิ
โอ้ได้เยอะแล้วน่ะ
จับเลย ช้าก็ไม่เปียกอยู่แล้วพี่ปิ๊งไอ้แกล้งให้ตกเรือได้
ได้เยอะนะ ไม่เห็นปลาเลยเว้ย
มาซาชิมิให้กินดีกว่า
นี่เหยียบหน่อยคุณ
ทำเป็นอันนี้ทำสดเลยใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นเลย
เป็นๆเลยใช่ไหม
ไม่เป็นกินไม่ได้ซาชิมิ
เอาพี่มา
โอเค
ต้องเป็นเลย จับหัวจับหัวจับหัวจับอย่างนี้เวลาจับ ปากมันจะ
นี่ปลาตัวเริ่มเทิ่มเลย
บีบหัวนะบีบนะจับแล้วบีบ
ปลาตัวใหญ่มาก
เอาเป้มาเป้มาเป้มาโอ้โห เก่งๆเลยเว้ย
โอ้โหปลาตัวใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวเราดูซาซิมินะปลากุเลาร้องไห้นะฮะแต่คนกินจะร้องไห้หรือเปล่ามาดูกัน
ไอ้ รีวิวหน่อย
ไม่เจอเลยไม่เห็นเลย ทิ้งมาห้องน้ำไม่มาแล้วใส่กากชายอยู่ไหนแล้วคือ ไม่
รอพี่เจ๋งลงไปงมไง อ่ะพี่เอก
เฉียบเลยไม่เอาแล้ววันนั้นงมมาไม่
เด้งมากครับบอกเลยปลาเนื้อเด้ง
งมมาแต่ไม่วิ่งเด้งออกด้วย
ปลาสดนะ
ใครใครทำบอกพี่ดิใครกล้าทำกับ น้องพี่อย่างนั้นพี่เป้แหละคนทำหลุด
อืมเด้ง เด้งดึง
แต่มันไม่ดึงอะ
ลองนี่ก่อน
น้าเรากู้รอบกันเปล่า มันไม่มีอะไรเลย อะไรนะ เอาหอยมาให้ลวกดีกว่า อะไรนะ
อืม
หอย
รอกินหอยแครงเนี่ย
อ๋อเก็บหอยมาให้ลวกแล้วพี่เป้
อืม
หอย
เด้งดึงมากอร่อย
หนูเอาตะกร้าก่อน
เดี๋ยวลองลองซีฟู้ดดู เอาละครับมาลองซีฟู้ดดู สีสุดจัดเลย อืมจัดจ้าน กลิ่นขึ้นเลย ซีฟู้ดจัดจ้านมาก
โอ้ใช้ได้เลย ขอเพิ่มอีกหน่อยเลย
เอาปลาเพิ่มเหรอเต็มเลยพี่
เฮ้ยไปลองนะใครยังไม่ลองจิ้มซีฟู้ดมาโคตร
อร่อย
นี่นี่กำลังทำอยู่พี่เป้กำลังทำใหม่
เด็ดอ่ะ นี่นี่หมายถึง
อร่อย
น้ำจิ้มอันนี้
ซีฟู้ด
ก็นั่นแหละไม่ใช่ว่าปลากำลังทำใหม่
อือหือ
เด็ด
เดี๋ยวต้องกินปลาคนที่ซีฟู้ดก่อนเดี๋ยวปลากินหมด
อืม
เฮ้ยเสียดายโหแม่งละลายแล้ว
น้ำแข็งแล้ว
มีถังไม่อยู่อะไรเลย
นี่เจ๋งอะ
ถังเนี่ยถัง
เจ๋งอยู่นะ
น้ำต้อง น้ำจิ้มต้องรสจัดกว่านี้หน่อย
ในแปลง
อืม
นะให้ดูบอลเย็นนะน้ำแข็งในถังแดงนะ
จัดเลยอะได้
ได้แล้ว
ใส่ถังน้ำ
ยอด
เนื้อเหมือน
เจ้าพวงไม่เห็นออกเลยเว้ย
เยอะมากครับทุกคน
อะไรอ่ะ ลุงไม่เอานะ มันพันไม่หางพัน ไอ้ต้องบอกปลาหมอไม่มีเลยเว้ย
เนี่ยปลากระบอก
มันดูเป็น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  เดี๋ยวเอาพี่ปลดเดี๋ยวพี่ปลดเอาพี่ที่ไหน
ได้เลยได้เลย
มันเป็นที่ปลากินไม่ได้ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ มันต้องเป็น ที่ปลา
นี่ไงที่กระหางกระดิกกระดิกนี่ไง
ปลากระบอก เอาเหรอผมใส่ติดใจปลาแล้วเนี่ย
อร่อยเลยล่ะ
อ้าวไม่กูเรา
ตอนนี้ผมมากับ คนคนที่อยู่กับทางวังนะฮะ วังกุ้งนะครับไม่ใช่วังนั่นนะไม่ใช่นะคนละวังกันนะฮะ โอ้ยตัวโคตรใหญ่อะ โคตรใหญ่อะ
เป้
ใหญ่แบบใหญ่มากอะ โอ้ใหญ่มาก โคตรใหญ่ใหญ่เหี้ยๆพวกนี้ มันชื่อกุปลาเลยนะฮะ
เรา
กุเลาโอ้ใหญ่มาก หากินยากนะเนี่ย เฮ้ยพี่แบงค์อย่ากระโดดเดี๋ยวน้ำหายหมดบ่อไม่เอาโอ้ยมันคันขาปะ คันขาแปลกๆโอ้นี่ตัวเล็กเหมือนตัวลูกเลยอ่ะ
น้ำมันเค็มจัด
อ๋ออุ้ย อ่านี่เขาจะเอียงครับผมก็ถือผมก็นั่งนานๆจะนั่งเรือทีก็ตื่นเต้นนะ
น้ำมันเล็กด้วยแหละ
อ๋อมันมันก็จะเอียงง่ายฮะ
อ่าถ้าลำใหญ่ตรงนี้ ลำใหญ่ปลดยาก
อืม ตอนนี้กำลังดูเขาอยู่นะครับบอกเลยครับว่าเราอยู่ในระหว่างกลางเลยนะฮะไม่ถึงกลางสิเราอยู่แค่ริมๆนะ เขาบอกว่าตรงนี้น้ำลึกใช่ไหม
ลึกลึกตรงนี้ลึก
ตรงนี้น้ำลึก
ตรงนี้มิดหัว
แต่ถ้าไม่แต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 ่ถ้าว่ายเป็นก็ไม่จมอ่ะนะ
ไม่ไม่จมหรอก
อ๋อลืมไปว่าน้ำเค็มไม่จม อ่ามีการล้างล้างน้ำนะฮะ ทำไมต้องล้างน้ำด้วยครับเนี่ย
เหงือกมันดำ
อ๋อเหงือกมันดำมันเป็นอะไรครับ
มันมันจมดิน
มันจมดินอ๋อเหงือกมันดำมันจมดินนะฮะโอ้โหได้ไปสามสี่ตัวนะเยอะมากนะบอกก่อน เขาเรียกว่าติดแหนะอย่างงี้
ติดอวน
อ๋อติดกวนโอ้ตาย อายเขาตาย นู่น คนเขา เออ ค่อยๆไป นี่คือครั้งแรกนะที่ผมเข้ามาวังเนี่ยไม่เคยมาเลย
ตอนนี้เขาตกกันได้เยอะพี่
อืมตรงนี้นะฮะ โอเคถามรู้สึกตรงนี้คือมันถ้าอุ้ย ถ้าน้ำมันเค็มจัดนี่ก็น่าจะคันกันนะ
มีนะคุณพี่
เป็นตรงนี้มีเหรออุ้ยอันตรายนะ แสดงว่าน้ำมาจากทะเลหมดเลย
ใช่ครับ รับน้ำทะเลตรงๆเลย
อืมไปดูนะครับให้สภาพวังนะใหญ่มากไม่ใช่เล็กๆนะ สุดนู่นนะฮะ ระยะทางอยู่ที่ประมาณสองกิโลได้ไหมฮะ อ๋อเราดูจนสุดนู่นเลยนะฮะเสานู้นเลยนะให้สังเกตนะจะมีเสาเล็กๆแต่ถ้ามองถ้ามองจากกล้องไม่เห็นนะคนดูนะ นี่คือความรู้นะโอ้นี่ปลาอะไรครับขออนุญาต
ก็จะกลับ
ปลาตะกับแล้วครับมันดูยังไงปลาตะกับ
มันเป็นเลยล่ะ
อ๋อเป็นลายๆมีหนามด้วย โอ้ อันนี้กินได้ไหม
เดี๋ยวพี่จะโดนตำมันปวดเลย
อ๋อเหรอ
ปล่อยมันเลยว่ะ
อ๋ออ๋อคืออ๋อคือมันไม่มันมันมันจะไม่สบายใช่ไหม
มันปวดมากพี่
มีพิษเหรอ
มีพิษที่ตำโคตรปวดเลย
โอ้ มันชื่อปลาอะไรนะ
ปลาตะกับ
ปลาตะกับมีพิษนะครับโอ้ตรงคีบตรงแหลมใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้ววิธีแก้พิษทำไงครับ เผื่อมีคนเผลอมาโดน จะ <laughs> ได้ดูคลิปจะได้รู้เลย
ถ้าถ้าเราไม่แพ้มันก็ไม่ปวดนะพี่
อืม
ถ้าแพ้ถึงปวด
เขาบอกว่าใช้น้ำส้มสายชูสายชูปะ พวกนี้เกี่ยวไหม
ไม่รู้พี่ผมโดนมันไม่ปวด
อ๋ออย่า
มันเป็นคนแพ้กับคนไม่แพ้เลย
แล้วแต่คนจริงๆนะ เยอะมากนะเนี่ยพวกนี้ ไอ้พวกนี้ปลาขึ้นแป๊บเดียวตายหมดเลยนะ มาอีกแล้วติดทุกตัวเลยอ่ะ ปลาดิ้นกันเต็มเลยนะฮะ ใครที่รักสัตว์ก็อย่ามาดูคลิปนี้นะฮะ โอ้โห อันนี้คือการ กวนนะฮะหาปลาที่ติดกวนอยู่นะครับ แต่ถ้าเราจะพายเรือข้ามกวนคือต้องอ้อมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อห้ามเออคือห้ามตีตรงไปเลย
ตรงกลางมันตื้น
อืม ความรู้สึกเหมือนผมมาการสมัยเด็กผมชอบไปไปการทุกอาทิตย์เลย โอ้ตัวใหญ่มากคุณดู ไม่เชื่อดูดิ อุ้ย ตัวไหนอะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเสร็จแล้ว ตัวใหญ่มากครับคือการติดติดหัวนี่ต้องออกให้ดีเลยเนี่ย มันวุ่นวาย แต่จริงๆเราแกะออกทีละหน่อยก็ได้นะ
ใช่
อันนี้ตายยังไงยังไม่ตายใช่ไหม
ตายพี่
ตายอันนี้คือห้ามกินสดเลยใช่ไหม
กินสดมันก็ไม่ค่อยอร่อยแล้วไม่เหมือนที่แรกที่มันเป็นๆเนี่ยอย่างเงี้ยอร่อย
อ๋อมันก็ดิ้นดิ้นอยู่ ยังได้อยู่
เนี่ยมันนิ่มแล้ว
น่าสงสาร
อันนี้มันแข็งโป๊กอะ
ตายแล้วนะ ชีวิตไม่ดีแล้วหนู ถ้าเป็นปูนี่ยังไงฮะเป็นปูต้องหาตรงเดียวไหน
เนี่ยมันมันอยู่ตามรูพี่
มี
ตามตามแบบคันคันวังเนี้ย
เห็นพลอยบอกว่ามีมีมีรูงูด้วยเหรอ
มันก็มีมั่งมีรูงู
เคยเจองูไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอครับแสดงว่ามันก็ไม่ได้อยู่จุดที่เราจะไอเนี่ยเนาะ
ใช่เราดูเป็นไงถ้าเป็นรูปูมันจะมีขุย มันจะมีเหมือนรอยตีนเข้าเข้าเข้ากับออกอะพี่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นรูงูมันจะปากรูมันจะมันๆใช่
อ๋อคือตัวมันมัน เราดูดูไงมันมันไม่มันเดี๋ยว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 จับปูเราค่อยไปดูดีกว่าคุณดู วันนี้คลิปนี้ยาวแน่นอนนะบอกเลยมาวังเนี่ยไม่พลาดหรอก
ต้องรอให้น้ำมันตื้นหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดปู
อ๋อ อ๋ออันนี้คือยังไม่ตื้นใช่ไหม
ใช่
ถ้ากุ้งเหรอครับ
กุ้งมันอยู่หน้าดิน
ตรงไหนเอ่ยตรง
เนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยแหละ
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่
ถ้าเราเหยียบนี่จะโดนกุ้งไหมบางที
โดนพี่แต่กูจะโดนปูก่อนเลยดิ <laughs> กุ้งมันมันมันได้แค่ทิ่มพี่แต่ปูแม่งหนีไปเลย
เจ็บไหม โหหนีบร้องจากเลยนะ
ใช่
อันนี้คือเราหาปลาเสร็จแล้วฮะ แล้วก็กลับขึ้นฝั่งกันก่อน
ถ้าเป็นปูถ้าเป็นแม่ไม้ก็ ทะลุอ่ะหนีทะลุเลย
โอ้โหคือหนีบเจ็บเลยเหรอโอ้ปูแม่ไม้ดูยังไงครับเนี่ย
ใช่หนีทะลุเลย มันจะเป็นปูตัวเมียพี่
อ๋อคือดูยังไงดูว่ามีหำไม่มีหำไหม
อ่ามันจะมีกระปิ้ง
กระปิ้งเป็นแหลมๆป่ะ
กระปิ้งใหญ่ๆฮะ
มันเป็นยังไงกระปิ้ง
อืม
แต่เดี๋ยวต้องดูเนาะต้องมาดูกันก่อนเนาะนี่เราเขาพูดไม่คือมาดูอย่างนี้เราไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดเนี่ยเดี๋ยวเห็นเลยแหละมาให้ดู
ได้เห็นเลยเดี๋ยวรอตึ้งวันนี้ก่อนนะครับ นี่เราอยู่ฝั่งละแนวหน้าที่เราเห็นทั้งหมดเลยเลยนะ ที่คนเห็นทั้งหมดเลยจะเป็นแนวหน้านี้หมดเลย อันนี้คือเขาจะขึ้นเข้าฝั่งละ เฮ้ ใครเรือเข้าฝั่งนะครับผม
ไม่ร้อนเลยนะถอดเสื้อ
อันนี้เขาสายทนนะสายถึกสายทน <laughs> เห็นไหมนั่นฝั่งเราฝั่งเราฝั่งนู้นนะครับเขาจะพายไปนะครับอุ้ย
หลังไหมแน่
เขาโดนอะไรอ่ะ <laughs> ทำไมเราก็จักจักอยู่เลย <laughs> เขาโดนอะไรอ่ะ
ได้ตัวละโลสองตัวเนี่ย ได้ตัวละโลสองตัว
เดี๋ยวขอลองเดี๋ยวผมขอไปครับอันนี้ก็เสร็จจากวังข้ากลับบ้านกันนะครับผม
เป็นว่า
ไปพี่เอกนะถ่ายวิดีโอหน่อย
น้ำขึ้นแล้ว
น้ำขึ้นแล้วนะทุกคนนะไป งบน้อยนะใช้โทรศัพท์ถ่ายก่อน
ออกได้แล้วตอนนี้สบายแล้ว
ใช่เออ ตอนมาก็ดูนั่นเยอะเหมือนกันนะ
จ้าวันหลังมาใหม่ค่ะ
ครับผมจะลื่นไหมอ่ะ
ระวัง
เดินตรงนี้จะมันอันตรายเนี่ย
ได้เปรียบพี่หนูมาก่อน
ผมจะนั่งไหนเนี่ย
ว่าอย่างนี้
ลงร้อนตูด
โอ้ เอาไว้นี่หน่อยดิ
พี่พี่ต้องนั่งข้างในแล้วล่ะเดี๋ยวหัวมันจะมิด
ทางนั้นผมไปนั่งนู่นก็ได้
ไม่อยู่ตรงนู้นป้าอยู่นู้นเอออยู่แถว
ทำ
เพราะหัวมันหนัก
นู้น เรือมันเล็กกว่าเดิมอ่ะ
เรือเล็กพี่เป้เรือเล็ก
ไม่ลงเรือวังเงี้ยงปลา
ระวังเงี้ยงนะครับ
น่ะเงี้ยงปลาดุกอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เรือหัวเรือมันหนักเดี๋ยวหัวมันจม
อ๋อโอเค พี่เถิบลงมาอีก
อุ้ยพี่เอกใส่ทั้งไม่นั่งรองเท้า
แป๊บนะอ่ะขออนุญาตนะครับ
ส่งกระเป๋าให้พี่ตินก็ได้
โอเคเราจะกลับบ้านกันละ
พี่ทำไมอีกหน่อย
เดี๋ยวมาอีกหน่อย
อ่ะ
อ่ะไป
ผม
อ่ะโอเค
พี่เถิบลงมาอีก
ผมสุดเลย
อ่า
ผมมาสุดแล้วเนี่ยผมมาสุดแล้ว
ได้ยัง
ระวังเงี้ยงปลาดุกก็พอใช่ไหม
แล้วนี่นี่นอนนี่กันเลยใช่ไหมวันนี้
บ๊ายบาย นอนนี่
โอเคครับ
พรุ่งนี้ เอ้ยขอ
เดี๋ยววางนะพี่เอกพี่เอก
ระวังนะจะฆาตกรรมนายแล้วอ่ะ
แบงค์ประดานมาแบงค์ดันเออ
นี่กลับแล้วนะครับน้ำขึ้นสูงมากนะ ให้ดูกลับแล้ว
พี่เป้ไปแล้วนะคะสวัสดี
พี่ไปไป
สวัสดีครับพี่เป้สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ให้ไปส่งนี่เลยนะวัดด่านสำโรงคลองสำโรงเลย
เอครับปลา
ไปออกออกได้เลยนะมันเชื่อมกันเลยนะ
นี่ได้อยู่เลยล่ะ
เพราะคลองสำโรงมันก็ต้องมันก็ต้องเชื่อมต่อเจ้าพระยา
แต่มันมีเขื่อนไงเขื่อนกั้นอยู่ไง
เออ ปีนไงพอเกิดเจอเกิดเราก็ปีนไง
น้ำขึ้นแล้วสูงแล้วไปกลับบ้านกับ
บอกอยากกินกลับบ้าน
ไปไปไหนต่อ เออสวยนี่สวยนะอันนี้สวยเป็นน้ำตกเลยอ่ะ เปิดน้ำตกส่วนตัวนะบ๊ายบายครับ